สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Raft นะครับ ซึ่ง part นี้นี่น่าจะเป็น part ที่ 4 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แม่เล่นไปแค่ไม่กี่ part ก็ลืม part ซะแล้ว แต่เอาจริงๆนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยผมไม่เคยพูดชื่อ part เลยใช่ไหมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ผมก็แค่อยากพูดเฉยๆ ให้รู้สึกว่า เอ้ย นี่เราเล่นมาถึง part 4 แล้วนะ โอเค จบเท่านี้นะครับ ซึ่งเราจะมาบอกจุดประสงค์ของ part นี้กันนะครับกดผิด part นี้นะครับผมกะว่าผมจะเน้นไปที่การอัพเรือนะครับ เพราะเรือของผมมันเริ่มคับแคบแล้วนะครับ เอาจริงผมก็ไปฟาร์มมานิดหน่อยแล้วล่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเรือผมเนี่ยมันเล็กมากใช่ไหมเราแบบทนไม่ได้ ของในเรือมันเยอะเรือก็ต้องใหญ่ตาม อย่างเงี้ยแหละมันถึงจะสมดุล เพราะงั้นวันนี้นะครับผมจะทำการฟาร์มนะครับ แล้วก็อัพเรือทุกคนก็อาจจะเห็นแค่ฉากสร้างเรือเอง <laughs> โอเคมาตัดไม้นะครับโอเคทุกคนครับผมรู้สึกว่าเรือที่จอดเนี่ยมันไกลเกาะเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขยับเรือกันนะครับ จะได้เข้าง่ายออกสะดวก โอเคไปได้ โอ้หวัดดีฉลาม อย่ามองมาทางนี้สิเขินนะอาเจ็บกระโดดหลบโอ้เอ้ยโหหลบได้โคตรเฟี้ยวโอเคใกล้สุดก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละอาเจ็บโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรือของเราก่อนนะครับ ซึ่งเรือของผมเนี่ยก็มีหีบขนาดใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ที่นอน ใช่ที่นอนนะครับสำหรับการตื่นเช้าที่สดใสเราต้องการที่นอนนะ ถือว่าเป็นของที่ดีมากเลยนะครับอันนี้ปึ๊บ อาหารพร้อมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้เก็บเข้าไปแตงโมอ๋อแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดได้คือความคิดเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมเคยได้ยินมาจากไหนหรือว่ามีคนเคยบอกผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นความคิดที่เราจะล่อฉลามมานะครับแล้วเราก็ฆ่าฉลามแล้วเราก็ไปเก็บเนื้อไงฉลามมันจะเกิดใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่เหมือนผมเคยได้ยินว่ามันอาจจะไม่เกิดใหม่นะเพราะงั้นเราจะมาทำวิธีนั้นกันนะครับซึ่งผมก็ได้ตกปลาไว้แล้วนี่เขาเรียกว่าการเตรียมพร้อมโอเคมาเหยื่อฉลามอยู่ไหนเอ้ยนี่ครับได้พอดีเลยเจ๋งแจ๋วนี่ต้องเก็บเมล็ดผลไม้ไว้ด้วยเมล็ดต้นปาล์มนะครับหอกนี่ดูกากๆอาจจะต้องสร้างเพิ่มนะโอ้เอ้ยของเพียบดีจริงที่จัดสรรแล้วก็คราฟหอกเพิ่มอีกอันด้วยเพื่อตีฉลามนะครับเราอ้าวหิวเอ้ยใครจะไปกินเนื้อธรรมดานี่เรามีเนื้อฉลามครับทุกคนจะไปกินทำไมเนื้อธรรมดาเอ้ยอร่อยจริงๆมาได้เวลานะครับสร้างหอกขาดเชือกนี่เอาเลยจิ๊บจิ๊บ ล่อฉลาม นี่ใกล้ๆเรือเลยนะครับ เตรียมตัวเอาหอกทิ่มแทง หอกทิ่มแทง ทีเดียวหนี บอกว่ามันจะกลับมากินนะ <laughs> กลับมากินด้วยนะครับคุณฉลาม กลับมาปะวะ กลับแหละอาหารรสชาติอร่อยขนาดนี้ไม่กลับได้ยังไง เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แทง โอ้ตามไม่ทัน เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่เราฆ่าฉลามได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอ้ย ฉลามตายแล้วทุกคน โอ้โห กว่าจะตายปะโถ มืดเลยเนี่ย ตั้งแต่เช้ายันเย็น เรียกได้ว่าใช้เวลาได้คุ้มค่าสุดๆเลยนะฉลาม โอเคช่างมันนะครับ ฉลามตายแล้วไปขุดดีกว่า อุ้ยแต่มืดมากเลยอ่ะ แย่เลยอ่ะ บางทีผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรานอนตื่นนึงเนี่ย ฉลามหายไปทำไง <laughs> สิ่งที่ทำมาตั้งแต่เช้าสูญหายไปในพริบตากันเลยทีเดียว เอ้ยว่ายผ่านไปไหนเนี่ย ขอดูหน่อยสิ ออกมาอีกฝั่งนึงเหรอ เฮ้ย โอ้ ขุมทรัพย์มหาสมุทร ตะปูบานพับแล้วก็เชือก ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ไป ถ้ามืดหน่อยก็ต้องขอโทษนะครับ แต่ว่าผมก็คงตัดฉากฟาร์มไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะครับ คุณผู้ชมได้เห็นตอนสว่างจ้าแน่นอน โอเค ฟาร์มต่อ เฮ้ย ฉลามมาแล้ว กระโดด โอ้ หลบได้ โอ้ โคตรเฟี้ยว อะไร มันกินฉลามตัวเก่าไปแล้ว โอ้ แย่เลยทุกคน เวลาฟาร์มของเราหมดเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมฟาร์มเยอะมาก ฟาร์มตั้งแต่มืดยันเช้า ว้า เรียกได้ว่า โอ้ หาแทบไม่เจอแล้วที่ไหนอ่ะ มีแค่ตรงเกาะเนี่ยแหละที่ยังไม่ได้ฟาร์ม โอ้ย เจ็บ โอ้ย ฉลามเก่าก็หาย เหยื่อก็ถูกโซ้ยไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะของที่เราได้มาเรียกได้ว่า เอ้ย มากมายไก่กอง ฮึบ ดูในกล่องนี้อีก อู้หูย เพียบครับ เรียกว่าพรึบ ไม่ เอาเลย โอ้ย แน่น แน่น แน่นมากครับทุกคน ฟาร์มของเยอะสุดๆเลย นี่ได้ฟาร์มทองแดงมาด้วย เอาไปเผาก็ดี <laughs> เกาะนี้หมดประโยชน์แล้ว ลาก่อนนะเกาะเอ๋ย เอ้ย โอ้ นี่ดึงสมอรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เคยดู <laughs> เคสบายใจเฉิบจังเลยคนของเต็มของฟูฟู ของฟูโอ้โหตัวมันใหญ่ นี่ดินหินปูนทรายก็มีโอ้ดูดิ บ้า มาสร้างเตาหลอมอีกอันเลย ต้องใช้นี่ มันอยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง เฮ้ย เราไม่ต้องเก็บของเข้าตัวก็ได้นี่หว่าแค่เราเปิดของแล้วเราคราฟของก็ได้แล้ว เพิ่งรู้เลยเนี่ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มา10 บล็อก นี่ตรงนี้เลยใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ รู้สึกว่าอาจจะ research ได้ปะนี่ไงทำรังนกนะครับต่อไปที่ เราจะทำก็คือการอัพเรือใช่ไหม เฮ้ยเรียกว่าอัพเรือว่ะ <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นนะครับขอไอ้นี่ก่อน ขอสร้างของไอ้นั่นแป๊บนึง อาหารนะครับนี่เตาปิ้งย่างขนาดใหญ่นะครับต้องใช้แท่งโลหะ อิงกอต2อัน ใส่ไม้ใส่ไม้เฮ้ยของเยอะของเยอะเฮ้ยของฟูของฟู อุ้ยอุ้ยอุ้ยลมแรงนะครับท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน จะเกิดอาเพศขึ้นกันเลย ไม่จริงนะ เฮ้ยเรามีบานพับที่ได้มาจากกล่อง สงสัยต้องคราฟกล่องเพิ่ม ไม้แล้วก็เชือกเชือกนี่แทบไม่ขาดนะครับแล้วก็ไม้อีก4อุ้ยเกาะใหญ่นะครับ อาจจะได้ไปท่องเที่ยวที่เกาะใหญ่ก็ได้นะทุกคน ระวังตัวไว้นะครับเพราะว่าเกาะใหญ่มันอันตราย วิจัยนี่ไงโอ้ของดี มันอยากให้เราไปเกาะใหญ่สุดๆเลยอะเนี่ยสปาวมาอีกแล้วอะ ก็ไม่แปลกนะบางทีในเกาะนั้นอาจจะมีอะไรสักอย่างอยู่ก็ได้นะครับเทคโนโลยียุคโบราณกาล รู้สึกว่าเกมนี้จะมีการกดอะไรสักอย่างที่ขึ้นหน้าเนื้อเรื่องอะไม่รู้กดอะไรอะ แต่มันมีอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะที่มันให้กดแล้วขึ้นหน้าสมุดบันทึกอะคุณผู้ชม ใครจำได้บ้างผมจำไม่ได้ ตอบได้เต็มปากเลยว่าจำไม่ได้ลืมแล้ว โอ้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  โอ้เกาะใหญ่มีนกด้วย แน่ฉันเห็นแล้วเจ้านก คือว่ามัน เราต้องเข้าจริงว่ะผมว่านะคือ เราต้องสู้อ่ะ แล้วเมื่อกี้แผงวงจรมาก็นี่พวกวิทยุนะครับก็เรียกได้ว่าเรียบร้อยแล้วเรียนรู้ เหลือแต่ <laughs> สร้างแล้วก็ใช้จริง <laughs> ปึ๊บ นี่ เข้าไปใกล้เกาะ เฮ้ยโอ้ ฝั่งเกาะนี่คือฝั่งนี้นกมันบินโอ้โหนก เราควรไปฝั่งไหนวะเนี่ยชิบหาย เฮ้ยผมว่าตรงนี้ไม่น่าถูกนกกระทืบนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมอ่านนะครับมีคนคอมเมนต์เทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เทคนิคนกเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างแต่เหมือนจะมีจุดที่นกโจมตีอยู่นะแล้วก็จุดที่นกไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรมากมายนะครับ เหมือนจะมีระยะของมันนะ ถึงไหมโอ้ เฮ้ยปล่อยสมอปล่อยสมอ ปล่อยสมอ ประมาณนี้เอาอ้าวหิวเตาอาหารเอ้ยใช้ตะปูนี่ ใช่ แต่นี่แหละ <laughs> โอ๊ยมาอีกแล้ว เฮ้ยอย่าพังนะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยนึกว่าจะพังต้องซ่อมอีก ตรงนี้นกไม่ตีนะครับทุกคนถือว่าเป็นโชคดีมาก <laughs> คือบางทีผมก็รู้สึกนะว่า เฮ้ย ทำไมบางทีเป้าหมายที่พวกเราตั้งเนี่ยในระหว่าง part มันถึงได้ ไม่สำเร็จเป็นส่วนใหญ่ <laughs> เรามักจะต้องทำอย่างอื่นแทนใน part นั้นน่ะอย่าง part เนี่ยผมว่าผมจะตั้งใจ พัฒนาเรือใช่ไหมเราก็ดันมาเจอเกาะใหญ่ที่แบบ เฮ้ยจะไม่ขึ้นจริงเหรอวะ อะไรแบบเนี้ย มันช่างเป็นอะไรที่แบบ เหมือนไม่อยากให้เราทำสิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันคืออุปสรรคที่ พระเจ้าสรรสร้างหรือเปล่าไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อกับความคิดตัวเอง โอเคป่ะขึ้นเกาะดูกัน ในเกาะจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับ ไปกันเลย ฮึบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันว่ายไปแบบไม่สนใจแล้วเว้ย โอ้โหไอ้นี่ ทำกันลงเอ้ย part นี้ก็คงไม่ได้อัพเรือเหมือนเคยอ่ะ โอ้หมูป่า อึ๊บ หมูป่าเนี่ยเคยต่อสู้มาแล้วนะครับเมื่อ ครั้งอดีตกาลไม่ยากเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ง่ายกว่านกอ่ะ <laughs> ต้นไม้มหัศจรรย์มันดีอุ้ยอุ้ยเกือบ เอาดิกดค้างเพื่อหยิบไอ้กิ่ง <laughs> เนื้อโอ้เนื้อหนังมังสาโอ้ อร่อยเหาะสุกี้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  นี่เลย โอ้โห ใส่หัวด้วย อูกาซากา อูกาซากา อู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  เฮ้ย ตรงนู้นก็มีหมาป่าอีก เอ้ย ไม่ใช่ หมูป่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย บ้านนี้มีรัก แต่เดี๋ยวเรามาสำรวจกัน part หน้าดีกว่านะผมว่า นี่บันทึกโลกไว้ก่อนเลย มาจบคลิปกันตรงนี้แหละ เป้าหมายเดิมไม่สำเร็จ เป้าหมายใหม่มาเรื่อยๆกันเลยทีเดียวเรา นี่มันคลิปอะไรกันแน่เนี่ยฮะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเกรดเรือ <laughs> แล้วเราก็เจอเกาะที่น่าสนใจกับการอัปเกรดเรือ แล้วก็เลยขึ้นเกาะ บ้า จบคลิปอัปเกรดเรือ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ part หน้านะครับ น่าจะเป็นการสำรวจเกาะนะ ส่วนเรือที่จะอัปเกรด ก็คงเป็นอดีตไปแล้วอะ <laughs> นั่นแหละ มันไม่มีพลาสติกอะมัน craft ไม่ได้อะครับ แถมเจอเกาะใหญ่ๆแบบนี้ ใครๆก็อยากขึ้นนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ จะพิชิตเกาะได้อย่างสวัสดิภาพหรือเปล่าก็รอชมนะครับ รอชมรอติดตามดูนะ หรือว่า part หน้า เอ้ย เราจะบุกเกาะ เอื้อ ถูกนกฆ่าตาย เอื้อ ไปแล้วอัปเกรดเรือ แบบนี้หรือเปล่าก็ต้องลองดู <laughs> โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน part หน้าเด้อ